สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปจะพาทุกคนมาดูอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งเปิดเป็น Airbnb นะคะ ซึ่งไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่โบทเคยมาทำความสะอาดตอนที่มีผู้เช่ารายเดือน แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะ มาดูตอนที่พนักงานอีกคนหนึ่งอ่ะเขาทำอยู่นะคะ ดูคร่าวๆ แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่โบทได้มาทำที่ ห้องนี้นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องนอน2ห้องเตียงขนาด queen นะคะ มาดูกันว่าน่ารักน่าอยู่ยังไงนะคะ มาเริ่มที่บริเวณห้องครัวนะคะ กว้างขวางนะ มีถาดวางรองเท้าจัดวางไว้ให้นะคะ มีทุกสิ่งที่จะต้องใช้ในการพักอยู่ที่นี่นะ ครบครันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารนะคะ เจ้าของห้องเขาแต่งดีอ่ะ เจ้าของห้องก็คือ host ที่โบทำให้เขาเนี่ยแหละนะเขามีรสนิยมในการแต่งห้องได้น่าอยู่อ่ะ ทุกๆห้องที่โบทำโบจะชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนตู้เย็นเราก็มีเตรียมกาแฟเอาไว้ให้นะคะ ทุกๆห้องแล้วก็มีน้ำเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำเล็กนะคะ ห้องน้ำที่1มีห้องน้ำทั้งหมด2ห้องนะคะ พาดูอุปกรณ์ครัวนิดนึงแล้วกันนะ ก็จะมี จาน กะละมัง รวมไปถึงกล่องทัพเปอร์แวร์ก็มีให้นะคะ แก้ว ใต้ซิงก์ก็จะมีสำรองไว้ให้ถุงขยะ สกอตไบรท์ผ้าสำหรับเช็ดอเนกประสงค์นะคะ ลิ้นชักก็จะมีช้อน ผ้า ที่ตวงต่างๆ นะคะมีครบทุกห้องเลยนะคะ ทุกห้องก็จะมีข้าวของอย่างนี้แหละครบหมดนะคะ เดินเข้ามาก็มาเจอเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งห้องนี้มีทีวีด้วยนะ โล่งโอ่โถงนะคะ มีหน้าต่างแสงเข้าได้ นี่คือทีวีนะคะ ห้องนอนเล็กนะคะ ถัดจากห้องนอนเล็กก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวด้วย ไปดูห้องน้ำกันก่อน มีหน้าต่างแสงเข้านะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบอ่างนะคะ ก็เตรียมผ้าเช็ดเท้าผ้าขนหนูเอาไว้ให้นะคะ มีกระดาษชำระไว้ให้ มีไดร์เป่าโฟมนะคะ แล้วก็ทั้งสองห้องนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง ตัวสบู่เหลวล้างมือ มีที่เช็ดเครื่องสำอางห้องนู้นก็มีนะ แล้วก็เป็นแชมพูเจลอาบน้ำแล้วก็ยังมีขวดใหญ่เตรียมไว้ให้ด้วยใน ตรงบริเวณอาบน้ำนะคะ ห้องนอน ทั้งสองห้องนี้ก็จะมีแอร์ด้วยแต่ว่าที่นี่ไม่มีทีวีในห้องนอนนะ ถ้าเป็นห้องอื่นๆนะ จะมีที่นี่มีกระจกบานใหญ่นะคะ ตรงนี้โป๊ชอบมากเลยอ่ะโป๊ชอบผ้านิ่มๆอ่ะตรงเนี้ย นี่ก็เป็นห้องที่โป๊มาทำวันนี้นะคะ น่ารักน่าอยู่ใช่ไหม ใครสนใจจะดูห้องอื่นๆด้วยก็เข้าไปเช็คได้นะคะใน playlist ทำงานนะคะโป๊ทำวิดีโอไว้ทุกห้องเลยที่โบ๊ทได้มาทำเนี่ย ในการตกแต่งเขาก็จะมีความคล้ายแล้วก็มีแตกต่างกันเล็กน้อย ส่วนทีวีบางห้องก็มีทีวี2เครื่อง บางห้องก็มีตามห้องนอนเลย แล้วก็มีข้างนอกด้วย ก็ลองไปติดตามดูนะคะ ใครที่แวะมาพักแถวแถวเวลมิงตันเดลาแวร์นะคะ ที่อเมริกานะ แล้วคุณสนใจก็เข้าไปเช็คได้ที่ลิงก์นะคะ ราคาก็อยู่ในนั้นเลยนะคะโบทไม่ได้ส่วนเสียส่วนได้อะไรจากเขาหรอก แต่ว่าโบทอะทำแล้วโบทชอบไง เพราะว่าเขาตกแต่งน่าอยู่มากๆเลย ส่วนทำความสะอาดเนี่ยโบทเป็นคนทำเองโบทรู้ว่ามันสะอาดแน่นอนนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ